ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา พ่นลำไยครับ นี่มันเร่งเล่นใบเล่น โตหน่อย ยูเรีย TGU ปุ๋ยเกล็ดครับ 46-0-0 พ่นทางใบครับ แล้วก็มีฟัดมนชาย แล้วก็นี่มี ยาฆ่าแมลง แล้วเติมนี้ด้วยนะครับ2 ขวด400 ลิตร2 ขวด ครับ คือใบมัน จะไม่โปร่งเนาะ จะ กระตุ้นให้ออกแตกใบอ่อน สักชุดหนึ่งก่อน อันนี้ก็ แต่งกินไปแล้ว3 อาทิตย์ แล้วนะ ยังไม่โปร่งเลยครับ กะว่าจะ กระตุ้นให้ ออก ใบสัก ชุดหนึ่งด้วยยูเรีย ยูเรียไอ้ปุ๋ยเกล็ดนะ เป็นปุ๋ยเกล็ด เนี่ย ไม่แทงช่อใบมันเลย ไม่มีนะ คืออัน ก็ใส่ปุ๋ยแบบเป็นปุ๋ย อินทรีย์ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี อันนี้จะพ่นด้วยเคมีครับ ยูเรีย ปุ๋ยเกล็ด 46-0-0 ครับ ครับอันนี้ก็รู้สึกจะ ออกมานิดๆนะ แตกตาใบ ช่อใบ นิดเดียว ครับ ต่อไปก็จะกระตุ้นเลยครับ ให้ออกเร็วหน่อย ด้วยเคมียูเรีย ปุ๋ยเกล็ด 46-0-0 ครับ ปุ๋ยฉีดทันใบ แต่ว่า ทางดีเนี่ยให้ไปแล้วครับเป็นปุ๋ย อินทรีย์ ครับ วันนี้ก็จะมาฉีด ทันใบ ครับกระตุ้นให้ออกเร็วๆหน่อยครับ ครับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ